สวัสดีครับมาเจอกับช่างนัทอีกแล้วครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับกับ อิเซกิ นะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับ อิเซกิ ห้าสิบสี่ แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Direct Injection ครับเฟือกทรงนะครับดีไซน์นะครับใหญ่นะครับตัวนี้มีกระบอกช่วยยกหลังด้วยนะครับราคาค่าตัวนะครับตัวนี้รวมปรับสภาพนะครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่ะดูเนื้อตัวนะครับ สวยนะครับสุดท้ายนะครับตัวนี้เราให้หางพวนใหม่นะครับเป็นหางใหม่ของค่ายนาซานะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับเป็นหางพวนสีฟ้าตรงรุ่นนะครับผานพวนห้าใบยี่สิบสี่นะครับตัวนี้เราไม่ได้เกาะหางไว้นะครับอ่าเพราะว่าหางใหม่นะครับเราเกาะให้กับลูกค้าตอนส่งรถนะครับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า ชั่วโมงนะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะครับสภาพสวยๆห้องโดยสารกว้างๆเลยนะครับถือว่าช่างน้อยขึ้นนั่งให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันหน่อยว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับสำหรับ อิเซกิ ห้าสิบสี่ แรงนะครับ <coughs> นะครับนิ่มเบาะก็สามารถปรับ แงนหน้าแงนหลังเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคันเต่าคันกระต่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น พี ที โอ ส่วนตัวนี้จะเป็น โฟร์วิน นะครับส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าค่อนข้างที่จะกว้างเหยียบคลัตช์เป็นไงครับคลัตช์เบาไหม
คลัตช์เบาครับ
คลัตช์เบานะครับสำหรับอิเซกินะครับเครื่องเดิมๆนะครับ
เบรกก็ดีนิ่มดี
อ่าเครื่องเดิมๆรุ่นนี้นะครับห้าสิบสี่แรงนะครับจะไม่มีเทอร์โบนะครับเหมาะสำหรับงานนะครับงานไร่งานสวนงานนานะครับเป็นรถสองเพลาสี่สูบนะครับพวงมาลัยแบบ power นะครับไปช่างน้อยนะครับรีวิวการทำงานนะครับ อ่า เต่าก็ตายอ่าเต่าก็ตายเต่าก็ตายที่เข้าเต่าก็ตายไว้เมื่อกี้เถ้าแก่วางงานไว้อ่ะตัวนี้ปรับสภาพทำสีสวยๆครับเครื่องติดแล้วนะครับนิ่มๆนะครับตัวนี้ยังแถมนะครับแบตเตอรี่ใหม่ให้อีกหนึ่งลูกนะครับเป็นแบตแปดสิบนะครับหม้อแปดสิบแถมหน้ากากนะครับเก็บงานทำสีให้พร้อมนะครับรถสวยๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับใครที่อยากได้นะครับรถรุ่นใหญ่นะครับรถรุ่นใหญ่นะครับเป็นรถอ่าขนาดสี่สูบนะครับไว้ใช้งานนะครับใส่เครื่องปลูกได้นะครับไถไร่ไถสวนไถนานะครับตัวนี้สบายๆเลยครับอ่าดูนะครับคนขับตัวเล็กนิดเดียวเลยนะครับสำหรับ เจ้า อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับตัวนี้ห้าสิบสี่แรงม้านะครับ อ่าติดต่อมาได้นะครับสองเบอร์โทรหลักนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ด่วนเลยด่วนเลยแบตจะหมดแล้วนะครับ <laughs> แบตเตือนแล้วครับลูกค้านะครับเดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ชมกันนะครับ ร้านเราค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในการทดสอบระบบนะครับเผื่อลูกค้าทางไกลนะครับส่วนทางใต้นะครับถามหาเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ห้าสิบสี่แรงเนี่ยลูกค้านะครับ ดูใส่กันกับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับหาเทียบกันกับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับคือรถมันปีใหม่กว่านะครับไปเลย อ่ารถมันปีใหม่กว่าครับรถแค่ ปีสองปีสามปีแค่นั้นนะครับส่วนสึกหรอมันก็น้อยนะครับส่วนอะไหล่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับใน Lazada นะครับพิมพ์เลยครับอะไหล่อิเซกินะครับมีครบหมดเลยนะครับร้านต่างๆของอิเซกิก็เอามาวางจำหน่ายแล้วแล้วก็ศูนย์นะครับมีวางอ่าศูนย์เนี่ย อ่ามีอยู่ตามท้องตลาดนะครับเกือบทั่วประเทศไทยเลยนะครับเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับสำหรับอิเซกินะครับเป็นรถที่ ใช้งานเนี่ยเป็น อันดับต้นๆนะครับของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับสำหรับอิเซกิสายพันธุ์แก่งเลยนะครับตัวนี้นะครับเกียร์ก็เข้าง่ายครับเฟืองท้ายเนี่ยไม่มีหอนนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้รถแห้งดีมากๆนะครับ อ่ารถเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับตัวนี้ปีหกหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงเองครับ พร้อมกับผานพวนใหม่นะครับผานพวนเนี่ยเราจะให้อยู่ตรงนี้นะครับอ่าสีฟ้ายังไม่มานะครับรอสีฟ้าก่อนนะครับให้สีตรงรุ่นเลยแล้วก็เก็บงานเราเก็บงานทำสีให้พร้อมนะครับ อ่า ขอประทานอภัยเพื่อนบ้านด้วยนะครับอาจจะฝุ่นนิดนึงนะครับ อ่านานๆทีมารีวิวให้กับลูกค้าครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำวันที่ สิบสี่นะครับสิบสี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ช่วงสายๆหน่อยนะครับเรามาทดสอบระบบนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับ อิเซกิ ห้าสิบสี่แรงม้าตัวนี้นะครับ ดูโฟวินครับ นิ่มๆเลยครับตัวนี้นะครับสภาพ คลิปๆเลยครับเหมือนใหม่เลยโอเค ช่างน้อยติดใจครับติดใจ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับมาดูเครื่องยนต์มาดูระบบ พี ที โอ ต่างๆนะครับการใช้งานต่างๆนะครับ แบตเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวนี้บูทคานสลักนะครับแน่นๆนะครับ เครื่องนะครับแห้งๆนะครับอ่ะมาดู พี ที โอ นะครับ ปั่นเลย นะครับซีลล้อนะครับไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับอ่ะยกหางหน่อยยกหางหน่อย อ่านะครับ แน่นๆนะครับเพลาท้ายใหญ่ๆเลยนะครับดูรอยซีลกาวนะครับยังไม่ได้ได้แกะเลยครับอ่า เปิดฝากระโปรงดูเครื่องยนต์ครับ ตัวอิเซกิดึงไม้วัดน้ำมันเครื่องนะไม่ต้องเปิดฝา เครื่องนะครับ ไม่ไอ นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับหนึ่งลูกนะ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเดิมนะครับคลัตช์เดิมนะครับ ไม่มีการตัดท่อนนะครับ ใหม่ๆกิ๊กๆครับคันนี้นะครับรถเกรด A เกรดพรีเมียมช่างน้อยว่าไงครับ <laughs> สุดยอดนะครับ การรีวิวนะครับแต่ละกัน กองดินดันดันรอบเดียวหายเลยใช่ไหม อ่าโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับนี่ตัวเท่ากันกับ สี่เก้า เลยนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ